มาหั่นแตงโมกันเนะาะแล้วจะเอาแตงโมนี่ใส่แก้วเลยเนาะนี่เนาะห้ากระดาษเตงโมเป็นทีเรียบร้อยแล้วจานนั้นห้าวชิ้นนําไปปั่นกันเลยเนะาะท่านผู้ชมเนาะไปเบิ่งไปส้มกันเลยว่าห้าวชิ้นใส่ยังไหนให้มันแซ่บๆเนาะมาแล้วเนาะก่อนอื่นห้ากระ สิมีน้ำแข็งเนาะใส่น้ำแข็งแล้วก็เอาแตงโมของเฮาใส่ลงไปเลยนะท่านผู้ชมปัน่นแตงโมเนี่ยข้าสิบ่ได้ใส่น้ำตาลหรือว่าใส่อีหยังเนาะปัน่นแตงโมเพียวๆกับน้ำแข็งแค่ซองอย่างเองเพราะว่าแตงโมนี่มันหวานแห้งเนะาะท่านผู้ชมเดี๋ยวไปปั่นเนาะ I don't know.